เราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงามคือการที่เราต้องเดินไปต่อเติบโตเรื่อยไป
ทุกคนหนูเศร้ามาก แต่ก็ แบบว่าเพลงรุ่น6แต่ดีใจด้วยดีใจกับการเดบิวต์นะคะ แต่หนูชอบเพลงนี้มากเลย เดี๋ยวยืมมาใช้นะคะผมชอบมากเลยค่ะเพลงนี้ ทุกคนอยากได้เพลงรุ่น6ไอดอลนันกาต้องเป็นของ CGM ถูกห้าม พี่ไหว้ละพี่ไหว้ละน้อง แต่ว่ากลัวไม่ได้มาทั้งสองวงเลยนะคะ ไอดอลนันกะเพราะว่าเนื้อหาน่าจะรุนแรงเฮ้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่า Confession มันเหมาะกับ BNK จริงๆรู้สึกว่าเหมาะกับ BNK มากเลย ก็เลยรู้สึกว่ายินดีอ่ะแบบแต่เพลงรุ่น 6 ก็ยินดีนะคะ แบบว่าเดี๋ยวยืมมาใช้ก็ได้ ขอลาบราดอร์อีกเพลง โห หนูรู้สึกว่าพอเราเขียนลงใน GE ครั้งที่แล้วอะ มันมีสิทธิ์ได้ยากมากเลยอะเพราะถ้ามันได้มาง่ายใช่ไหมทุกคน คนอื่นก็จะคิดว่าแล้วเราโหวตกันไปทำไม ถูกไหม ก็เลยคิดว่าลาบราดอร์นี่ กลัวกลัวกลัวจีน่าเขียนไหม ไม่จะเป็นคอนเซปต์เดิมหรือเปล่า ถ้า MV ต้องมีหมานะ ขอ100 ตัว รอบิงโกกับจินนี่ หนูชอบบิงโกมาก แต่หนูก็แอบ <laughs> ไม่จะไม่พูด ก็เฉยๆนะบิงโกอะเฉยๆตัดอันนี้ไปลงนะ บิงโกเหรอ ก็เฉยๆนะ บิงโกหน้าเข้า CGM มาก จริงเหรอคะพี่ โห เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย บิงโกนี่เหมาะกับ CGM ใช่ไหมคะ รอปลากัด หนูรู้สึกว่าปลากัดก็เหมาะกับ BNK ค่ะ จริงรอฟายเกนเฮ้ยแต่หนูก็ชอบนะฟายเกนนี่โห ดูไปได้ทั้งสองวงเลย ลุ้นลุ้นลุ้น Halloween Night ก็น่าสนโอ้ยแต่ Halloween Night ก็คือหนูรู้สึกว่าคนที่เหมาะกับเป็น center Halloween Night คือพี่มามิงอะต่อไป CGM จะไปทางไหน hot หรือ cold ไป autumn เลยค่ะ spring rain ไหม rain rain ทุก MV เลย เราจะฝนตกตลอดไม่ได้นะ หนูก็พูดอย่างนี้ทุก MV เลยค่ะทุกคน เหมือนมี MV หนึ่งที่ฝนไม่ตกก็คือ Do Love Me เป็นไปได้ไงอ๋อถ่ายหน้าหนาว2565 หนูไม่รู้เพราะหนูไม่ได้ไปถ่ายเหมือนกัน แต่น่าจะตกวะตกไหมไม่รู้แต่ว่าหนาวมาก เห็นเขาบอก Sunset ก็ไม่ตกแต่เปียกใช่ Sunset ไม่ตกแต่เปียกใช่ค่ะแล้วหน้าร้อนฝนก็ตก เออไม่ตก เออ ก็มีหลาย MV เหมือนกันนะเนี่ยที่ไม่ตก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ตกอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ ไม่ตกไปเลยก็ร้อนไปเลย แล้วก็หนาวไปเลย 3 อย่างนี้ ทุกคนคิดว่าเพลงอะไรเหมาะกับ CGM บ้างคะ นี่โอ้ยได้ topic คุยแล้ว เนไกโกโตโนโมชิกุซาริหนูอ่านถูกไหม หนูกับภาษาญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ไม่ได้เลย เพลงเหมือนจิบิมาก อ๋อเหมือนเคยฟังอยู่ จีบิมาก ตอนนี้เหมือนเป็นแม่มดน้อยกิกิ โอ้ยหนูชอบอันนี้มากอะไรนะอาริกาโตะอาริกาโตนานานาใช่ไหม หนูก็ชอบเหมือน เฉยๆค่ะ หนูรู้สึกเฉยๆ ของพี่ลีน่าเหรอ ว่าแหละ <laughs> ว่าแล้วต้องมีคนเล่นสาววายสรุปได้ไหมอุ๊ยอะไรอะอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น มันคือ unit เหรอคะ ดูเลย ใช่เพลงนี้ไหมโห หัวหลุดอะถ้าเต้นเพลงเนี้ย กลัวกลัวกลัวท่าโหดมาก แต่ว่า SKT เอ้ย SKE เขาจะเป็นท่าแบบโหดๆอะเต้นเยอะๆใช่ไหม ไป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 เราผ่าน rumor มาแล้ว อ๋อ มันอยู่ใน MV หรอ หนูก็นึกว่ามันเป็นท่าเต้น วายโอเค หนูรู้เรื่องแล้ว NMB หนูว่าจะเป็นเพลงแบบว่า ยังไงอะโจโจแบบไม่ได้โจสิแบบว่า แก่นแก่นเป็นเพลงแบบแก่นแก่น NMB อีกเพลงตึงดัน อ๋อ โห อันนี้ชอบมาก แต่ว่าพี่ฮูปอยากได้มาก No Way Man ไปโหดๆเอาไป ทุกคน คือขอ how to เต้น No Way Man ยังไงให้สวย แบบไม่ให้เท่ยากละ ให้สวยก็ยากกว่าอีก เฮ้ยจริงๆมันไม่ต้องสวยเพลงเนี้ย แต่เต้นให้เท่ก็ยังทำไม่ได้ตอนเนี้ยนามิ โนะ อุ้ยคุ้นๆอ่ะ หนูคิดภาพแปลเป็นภาษาไทย เอาเรื่องได้เรื่องเรื่องนานาคิดว่าเราเอายูยูเมดาคิสมีมาเต้นกันหลายคนได้ไหมหนูคิดว่าเพลงนี้มันต้องแบบคนเดียวค่ะหนูอยากได้หนูอยากให้มาอยู่ CGM 3 ปีเพลงนั้นมาแน่ หลายเพลง หลายเพลงซะด้วย คือหนูเห็นพี่ๆรุ่นหนึ่งใช่ไหมคะ แบบทำนู่นนี่นั่นคือแบบโหว้าวมาก หนูรู้สึกโหอยากแล้วแบบพูดมาตลอดไงว่าอยากเป็นแม่ค้า <laughs> ถ้าหนูสามารถทำแบบนั้นได้ทุกคนจะอุดหนุนหนูไหมคะ ยังไม่ออกค่ะ <laughs> ยังไม่สามารถทำได้ค่ะ วายนี่มันห้องใน MV ถูกต้อง หนูรู้สึกดีใจมากที่ห้องหนูได้ออก MV มันอาจจะไม่ใช่ห้องที่สะอาดที่สุด แต่มันเป็นห้องที่เก๋ที่สุด อุ้ยแต่ว่าอันนี้ serious คืออยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองมาก แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ว่าอยากมีมาก อยากเป็นเศรษฐี100 ล้าน สรุปเธอยิงลูกยางใส่หัวนิชาเหรอ ก็อาจจะใช่ค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้มาก่อนนะ ไปคุยกับพี่กำกับ เอ้ย พี่ผู้กำกับ พี่เขาก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอย่างนี้ แต่ว่าพอเห็นว่ามันเชื่อมกันได้ก็เลยเชื่อม วันนี้นะคะหนูได้นั่งรถไปเรียนแบบว่ารถตู้ไปส่งที่มหาลัยกับชิเน่นะคะ แบบว่าไปเวลาเดียวกัน แต่ว่าไปส่งคนละที่ หนูก็ถามชิเน่ว่าน้องชีเน่น้องอ่าน fic นาจริงเหรอ ตอนแรกหนูก็เห็นในทวิตใช่ไหมที่แบบน้องโชว์ fic ขึ้นมา หนูก็เลยอ๋อน่าจะเป็นคู่ตัวเอง น่าจะเป็นคู่ตัวเองอ่านเล่นๆอ่านคู่ตัวเองเล่นๆก็เลยไม่คิดอะไรมาก แต่พอมาซูมรูปดูดีฮะ ดูแฮชแท็กดูดีๆนาจริง อ้าวรูปเรานี่หว่าอ้าวจำไม่ได้แล้วเหมือนทวิตนั้นเขาแบบแปะเรื่องก็เลยกดเข้าไปอ่าน อย่างเมะเลยอ่ะผมโคตรเมะเลยครับทุกคนผมคือพี่คณิตพี่อ่านได้ตอนเดียวพี่ก็แบบโหขนลุกมันดีจัดอะหนูโคตรเย็นชาเลยเรื่องนั้นอะแล้วจริงๆในเรื่องจริงๆชื่ออะไรน้ำมนต์ในเรื่องจริงๆแบบต้องการมากที่จะคุยกับหนูน่าจะเป็น Easter egg แบบว่าต้องการคุยในเรื่องอะไรสักอย่างเปิดมาบทแรกใช่ไหมคะแต่หนูเป็นเจ้าชายเย็นชาจริงๆก็พยายามที่จะคุยกับหนูให้ได้แต่หนูก็ไม่คุยเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วจริงๆก็พิมพ์อะไรมาสักอย่างแล้วหนูตัวหนูตอบไปว่า ดีแอบขนลุกอะดีอุ้ยทุกคนแล้วจริงๆเรียบร้อยมากในเรื่องอะหนูอ่านจบเลยตอนนึงอะตอนแรกว่าจะเข้าไปอ่านบท2ด้วย เนี่ยโหลด รีดอะไรมาแล้วแต่ว่าเสียใจมากที่แบบพีคกับพี่ฟอร์เป็นเพื่อนหนูเสียใจมากจริงๆคือแบบโอ้โหจริงๆเรียบร้อยมากคือจริงๆเรียบร้อยเกินไปอะในเรื่องอะแล้วก็ชิเน่บอกว่ามีอีกเรื่องนึงพี่จริงเป็นสกอย อันนี้ค่อยถูกต้องหมายถึงว่าแบบ <laughs> แล้วก็เลยถามว่าแล้วพี่เป็นอะไรพี่เป็นเด็กแว้นปะ <laughs> แล้วชิเน่ก็บอกว่าไม่พี่อะเป็นเด็กกรุงเทพแล้วก็กลับต่างจังหวัดแล้วก็ชอบจริงๆมั้งอะไรสักอย่างโอ้โหนี่เราตกหลุมรักสกอยเหรอเนี่ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ฝากไปถึงคนที่มาทีหลังดินแดนนี้ชีวิตที่ต้องนอนที่นี่นับจากวันนี้บนนั้นยังมีที่ให้ความฝันที่ว่างยังคงมีอีกมากมายเราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงาม